วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเขตอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บ้านข้างหลังที่วันนี้ผมพาทุกคนมาดูเนี่ยเป็นบ้านสวนนะฮะคือบ้านข้างหลังที่ทุกคนเห็นนะครับจะมีเนื้อที่อยู่1ไร่2งาน85 ตารางวานะครับก็คือ ประมาณเกือบ1ไร่3งานนั่นเองนะครับบริเวณ location ตรงนี้นะครับอยู่ในเขตของอำเภอแม่ริมนะครับใกล้กับแยกเสมิงปตท location บ้านหลังนี้นะครับจากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ยเพียงแค่200 เมตรเองนะไม่ได้ถือว่าไกลใครที่ต้องการที่จะมาอยู่แถวนี้ก็จะมีความกังวลใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วแถวนี้มันยังมีพวกโรงเรียนพวกห้างสรรพสินค้าไหมตลาดสดมีไหมนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่า ในจุดตรงนี้ เป็นจุดที่ไม่ได้ว่าไกลเมืองนะครับจากตรงนี้ไปแมคโครเนี่ยใช้เวลาประมาณเดินทาง10 นาทีเท่านั้นนะฮะและตรงนี้ไปยังโรงเรียนนานาชาติเปรมนะครับก็ไม่ได้ว่าไกลนะครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ15 นาทีเท่านั้นเองนะฮะถัดเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลนครพิงค์ป่าแงะนะครับแล้วจากตรงนี้ไปยังโรงพยาบาลสันทรายเนี่ยก็ประมาณ10 กว่านาทีครับเวลาโดยรวมๆเนี่ย ประมาณ15 นาทีนะครับจาก location ตรงนี้เข้าไปยังตัวอำเภอในตัวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะถ้าถึงสนามบินเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีโดยประมาณก็แล้วแต่สภาพการจราจรอีกทีหนึ่งนะครับส่วนข้างหลังของที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเขาปรับเป็น ที่จอดรถนะฮะ ในส่วนของที่ดินตรงนี้นะครับเขามีอาคารทั้งหมดเนี่ยอยู่4อาคารด้วยกันนะครับอาคารที่1เนี่ยจะเป็นอาคารบ้านพักของเจ้าของนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงจอดรถแต่ตอนนี้เขาปรับเป็นห้องนอนนะครับมี3ห้องนอนนะครับมี2ห้องน้ำนะแล้วก็ภายในตัวของอาคารเนี่ยเขาก็มีฝ้านะครับทำเป็นห้องนอนเป็นจริงเป็นจังได้เลยนะแล้วส่วนในของอาคารที่2เนี่ยจะเป็นอาคารของห้องครัวนะครับแล้วก็ในส่วนของอาคารที่3เนี่ยเป็นในส่วนของร้านนะครับอาคารที่4เนี่ยก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในบริเวณบ้านสวนของหลังนี้แล้วนะซ้ายมือผมเนี่ยตรงนี้จะเป็นอาคารที่ไว้สำหรับห้องครัวนะครับเดิมทีตรงนี้นะครับ จะไว้สำหรับเป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องเก็บของนะตรงนี้ก็ยังมีเตาแก๊สมีซิงค์ล้างจานให้นะครับก็คือเป็นครัวหนักเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นส่วนของอาคารที่เป็นอาคารร้านนะครับเดิมทีตรงนี้เขาทำเป็นบาร์นะครับทำเป็นบาร์แคชเชียร์ ที่ไว้สำหรับ จ่ายเงินรับเงินนะฮะตรงนี้นะแล้วในส่วนของตรงนี้ ตอนสมัยก่อนนะเขาก็ทำเป็นที่ไว้สำหรับอาหารนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาคารตรงนี้นะครับเขามีพื้นที่อยู่ประมาณ155 ตารางเมตรนะครับตรงข้างบนตรงหลังคาเนี่ยเขาก็ยังปุฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับทุกคนในการวาง landscape วาง layout ของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะบ้านสวนนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะมีทางเดินที่เป็นทางยกระดับขึ้นมานะครับก็ ตรงวัสดุพื้นที่เขาใช้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฝาเชื้อรานะครับเป็นไม้แผ่น ในส่วนของตรงนี้นะครับข้างหลังเนี่ยเขาก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงทีวีตู้เย็นตู้แช่ตู้ไอติมก็มีนะฮะไอ้ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็น2ประตูนะครับทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูยังโซนที่เป็นซุ้มต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในบริเวณของสวนนะครับอันนี้เป็นทางเดินที่เขาทำขึ้นมานะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมายืนตรงนี้เป็นส่วนของ ศาลานะถ้าตรงข้างหลังที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นบ่อปลานะครับความกว้างของบ่อปลาเนี่ยจะอยู่ประมาณสักด้วยสายตาที่ผมกะนะความกว้างได้อยู่ประมาณ 7-8 เมตรแล้วก็ยาวเนี่ยน่าจะประมาณ20กว่าเมตรโดยประมาณนะครับทุกคน บริเวณด้านหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่ง นะครับ ในสวนของเขาเนี่ยก็จะมีต้นไม้ผลเยอะแยะเลยนะอย่างที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีมะละกอนะครับ ก็จะมีต้นกระท้อนมีชมพู่นะครับแล้วก็จะมีพวกแก้วมังกรจริงๆถ้าใครที่อยากจะมาทำตรงนี้อาจจะทำเป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านอาหารก็ได้นะครับตรงนี้นะหรือว่าจะทำซื้ออยู่อาศัย ก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าสำหรับคนที่จะมาซื้ออยู่อาศัยไอ้พวกที่มันเป็นซุ้มหญ้าคาตรงนี้มันสามารถที่จะรื้อได้ง่ายๆเลยนะครับมันไม่ได้ว่าเป็นโครงสร้างที่มันถาวรอะไรนะฮะในส่วนของ บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับก็ที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้เห็นไหมก็จะเป็นวิวเขาวิวโล่งเลยนะฮะแล้วตรงนี้ ก็มีบ่อปลาบ่อปลานี้ก็มีปลาด้วยนะ ตรงนี้ก็มีน้ำพุให้ตรงนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปง่ายๆเลยนะครับว่า อย่างบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านสวนนะใครที่อยู่กรุงเทพอยากจะหาบรรยากาศที่ไม่ไกลเมืองมากนะครับโซนเนี้ยคือโซนที่อยู่แม่ริมนะครับห้างสรรพสินค้าอะไรเนี่ยของกินเนี่ยก็ไม่ได้ว่าลำบากเนาะจากบ้านหลังนี้ออกไปถนนเนี่ยก็เพียงแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ และอย่างตรงนี้ยังติดบริเวณใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับจากนี้ไปม่อนแจ่มก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ได้ว่าไกลเนาะแล้วจากตรงนี้ยังมีน้ำตกแม่สายังมีแหล่งท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับในส่วนของราคานะครับตรงนี้คือสงวนขายเปิดราคาอยู่ที่ 9.5 ล้านนะครับถ้าใครที่สนใจเนี่ยอยากจะนัดเยี่ยมชมเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox สอบถามเข้ามาโดยตรงกับผมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรรายละเอียดเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วติดตามชมนะครับว่าเดี๋ยวหน้าเนี่ยผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านนะครับหรืออสังหาในเชียงใหม่สวยๆที่ไหนอีกนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมานะฮะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย